ทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะแล้วคอยรู้ทันจิตหลงแล้วรู้ไปเรื่อยๆหลงมันมีสองอย่างหลักๆนะอันนึงหลงไปคิดเรื่องอื่นนะหรือหลงไปดูโน่นดูนี่ลืมการทำกรรมฐาน อีกอย่างหนึ่งคือหลงไปเพ่ง อย่างดูลมหายใจก็เพ่งลมหายใจดูท้องก็เพ่งท้องดูเท้าก็เพ่งเท้าดูร่างกายทั้งตัวเพ่งมันทั้งตัวเลยนะ อย่างนี้ใช้ไม่ได้ให้รู้ทันจิตที่ไหลไปไหลมานะ อย่าห้าม แค่รู้ทันสิ่งที่มันมีสิ่งที่มันเป็นเท่านั้นแหละตามรู้ตามเห็นไป แล้วทุกครั้งที่สติเกิดรู้ทันจิตที่ฟุ้งซ่านไปจิตที่หลงไหลไปคืออุทธัจจะจิตมีอุทธัจจะจิตฟุ้งซ่าน ทันทีที่รู้ว่าจิตฟุ้งซ่านนะจิตฟุ้งซ่านจะดับนะจิตที่ตั้งมั่นจะเกิด เนี่ยจะเริ่มได้จิตที่ตั้งมั่นทีแรกได้ขณะเดียวนะเดี๋ยวก็ฟุ้งใหม่ฟุ้งใหม่รู้อีกก็ตั้งขึ้นมาอีกจนกระทั่งหลงแล้วรู้หลงแล้วรู้ถี่ยิบนะจิตที่ตั้งมั่นเนี่ยจะตั้งมั่นด้วยมีกำลังมากขึ้นมากขึ้น เมื่อจิตเราตั้งมั่นได้แล้วนะ จะด้วยกรรมฐานอะไรก็แล้วแต่เถอะแต่ที่สำคัญนะต้องรู้ทันจิตตัวเองมันถึงจะตั้งมั่น นะถ้าทำแล้วสงบเฉยๆจิตไม่ตั้งมั่นนะจิตจะไปตั้งแช่ในอารมณ์นิ่งๆว่างๆอะไรงั้นไป นะ งั้นให้หลงแล้วรู้หลงแล้วรู้นะทำบ่อยๆแล้วจิตเราจะตั้งมั่น ในโลกอะแทบไม่มีเลยนะคนที่จิตตั้งมั่นรู้เนื้อรู้ตัว เราเกิดมากับความหลงมีชีวิตอยู่กับความหลงแล้วก็ตายไปกับความหลง เมื่อสักสองสามอาทิตย์ก่อนนะมีพระองค์หนึ่ง มาส่งการบ้านหลวงพ่อมาจากวัดอื่นนะ นะท่านหลวงพ่อเห็นหน้าหลวงพ่อถามท่านไปทำอะไรมา ทำไมภาวนาได้เรื่องขึ้นมาภาวนาเป็นแล้วนะ เรียนตั้งหลายปีนะนั่นพระนะเราพยายามภาวนาทุกวันเลย ท่านบอกไม่มีอะไรมากนะท่านเดินจงกรม นะเดินไปทีแรกมันก็เดินแล้วก็หลงไปคิดเรื่องอื่นบ้างเดินแล้วก็เพ่งบ้างอะไรเงี้ย ต่อมาเดินแล้วคอยรู้ทันเดินแล้วจิตหลงไปคิดเรื่องอื่นรู้ทันเดินแล้วจิตไปเพ่งร่างกายรู้ทัน ตรงเนี้ยตรงที่รู้ทันรู้ทันจิตใจตัวเองแล้วจิตมันค่อยมีกำลังตั้งมั่นขึ้นมา เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานไม่ใช่ผู้คิดผู้นึกผู้ปรุงผู้แต่ง พวกเรามันมีแต่จิตผู้คิดผู้นึกผู้ปรุงผู้แต่งมันจะไปทำอะไรได้มันก็สร้างอบายใส่ตัว อย่างดีก็ไป นะเป็นเทวดาเป็นพรหมอะไรงั้นนี่ของปรุงแต่งทั้งหมดเลยถ้าอยากข้ามภพข้ามชาตินะต้องฝึกให้จิตตั้งมั่น จิตที่ตั้งมั่นก็คือจิตที่ทรงสัมมาสมาธิจิตชนิดนี้เกิดด้วยสัมมาสติ นะการที่เรามีสติคอยรู้ทันจิตที่ไหลไปไหลมานะ รู้สภาวะที่มันไหลไปไหลมาไม่ห้ามนะไหลได้แต่ไหลแล้วรู้ไหลแล้วรู้อย่าไหลหลงไปนานๆฝึกเรื่อยๆ จิตจำสภาวะของการไหลได้พอจิตไหลปุ๊บสติเกิดปั๊บนี่คือตัวสัมมาสตินะเกิดอัตโนมัติ ทันทีที่สัมมาสติเกิดสัมมาสมาธิจะเกิดร่วมด้วยเสมอนะแต่พอมันตั้งมั่นได้ชั่วขณะนะสัมมาสมาธิก็เป็นคณิกาสมาธิ สมาธิชั่วขณะ แต่ขณะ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 ต่อไปเรื่อยๆทียิบขึ้นมานะเราจะรู้สึกว่าจิตมันมีกำลัง นะพอจิตมันมีกำลังขึ้นมาแล้วเนี่ย มันเดินปัญญาได้ละ นะถ้าจะเดินตามสูตรเลยนะ ตามขั้นตามตอนเลยเริ่มจากกายเวทนาจิตธรรม นะเริ่มอย่างนี้เลยสี่อันดับเนี้ยไล่ไปเถอะ นะแต่ถ้ากำลังเราพอนะหลวงพ่อเนี่ยกำลังพอ หลวงปู่ดูลให้พาสเข้าไปที่จิตตานุปัสสนาเลยนะข้ามไปโน่นได้ แต่พวกเรากำลังไม่ค่อยไหวนะรู้สึกลงที่กายพอจิตเราตั้งมั่นปุ๊บรู้สึกลงที่กายไปอย่าไปเพ่งกายนะถ้าจิตไหลไปที่กายผิดอีกแล้วนะกลายเป็นเพ่งกายจิตต้องตั้งมั่นจิตไม่ไหลไปแต่รู้สึกระลึกได้ว่าร่างกายมันนั่งอยู่ร่างกายมันกำลังหายใจอยู่ร่างกายมันกระดุกกระดิกอยู่นะมันจะเห็นว่าร่างกายกับจิตเนี่ยเป็นคนละอันกัน ขันธ์มันจะแยกได้เพราะฉะนั้นถ้าจิตเรามีสัมมาสมาธิจริงจิตตั้งมั่นจริงขันธ์มันจะแยกได้ นะ ขันธ์แยก เมื่อวานสองวันนี้ก็มีพระมาส่งกันบ้านขันธ์แยกบอกขันธ์แยกแล้วแยกยังไงเราดูยังไงก็ไม่แยกนะดูยังไงท่านก็ไม่แยกท่านบอกเนี่ยตอนนี้ท่านเอาจิตไว้ตรงนี้ร่างกายอยู่ตรงนี้ในขันธ์แยกโอ้ยบอกว่าขันธ์ยังไงขันธ์แตกแล้วนะไม่ใช่ขันธ์แยกนะเอาจิตไปไว้บนอากาศแล้วมองย้อนลงมาไม่ใช่ ขันธ์แยกเนี่ยจิตก็อยู่ที่จิตปกตินี่แหละนะแต่สติปัญญาเนี่ยมันแยกได้มันเห็นว่าร่างกายที่นั่งอยู่กับจิตเนี่ยเป็นคนละอันกันนะ นี่พอเราเห็นร่างกายกับจิตเป็นคนละอันเรารู้สึกไปเรื่อยๆนะทีเราก็เห็นไตรลักษณ์ของร่างกายเออร่างกาย นี่มันนั่งอยู่นะเดี๋ยวมันก็ทุกข์ นะหายใจเข้ามันก็ทุกข์หายใจออกมันก็ทุกข์เนี่ยเห็นทุกข์ของร่างกายไปเรื่อยๆนี่เราเดินปัญญาแล้วนะขึ้นวิปัสสนาแล้วนะ ทีแรกเราแยกขันธ์ได้เห็นกายก็อันหนึ่งจิตก็อันหนึ่งตรงนี้เริ่มเป็นปัญญาขั้นแรกนะเรียกนามรูปปริเฉทญาณสามารถแยกรูปแยกนามได้ เสร็จแล้วดูไปได้ได้มีสติมีจิตตั้งมั่นสติระลึกกายนะก็จะเห็นว่าร่างกายเนี้ยมันก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ใช่ไหม หายใจออกก็ทุกข์หายใจเข้าก็ทุกข์นั่งนานๆก็ทุกข์ยืนนานก็ทุกข์เดินนานก็ทุกข์นอนนานๆก็ทุกข์นะ อย่านึกว่านอนแล้วไม่ทุกข์อ่ะถ้านอนไม่ทุกข์คงไม่พลิกซ้ายพลิกขวาหรอกตอนนอนนี่พลิกทั้งคืนอ่ะนะ เพราะมันทุกข์มันขยับหนีทุกข์ไปเรื่อยๆนี่พอเราเห็นอย่างนี้นะเราเห็นโอ้ร่างกายมีแต่ตัวทุกข์นะ ไม่ใช่ตัวเราเป็นแค่วัตถุเป็นแค่ก้อนธาตุที่เห็นอนัตตา บางคนเห็นตรงนี้นะร่างกายเป็นทุกข์เป็นอนัตตาจิตที่ไปรู้กาย นะมันเห็นแต่ทุกข์อ่ะมันไม่มีอะไรดีเลยจิตเองก็ไม่เที่ยงเดี๋ยวก็รู้กายเดี๋ยวก็หนีไปรู้อย่างอื่นนะจิตเองก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์คือไม่เที่ยงนะแล้วจิตจะรู้กาย นะสั่งให้รู้ตลอดก็ไม่ได้ห้ามว่าอย่าหนีไปที่อื่นก็ห้ามไม่ได้นี่คืออนัตตาของจิตเพราะงั้นบางท่านนะดูกายเนี่ย แล้วบรรลุพระอรหันต์ นะเพราะว่าเห็นความจริงแล้ว กายนี่คือตัวทุกข์จิตนี่ก็คือตัวทุกข์นะหาดีไม่ได้เลย ท่านที่เดินอย่างนี้คือท่านพระอานนท์ พระอานนท์เนี่ยท่านคืนสุดท้ายก่อนจะบรรลุพระอรหันต์เนี่ยพระไตรปิฎกบอกเลย นะท่านใช้เวลาส่วนมากนะอยู่กับกายคตาสติคือมีสติพิจารณาอยู่ในร่างกายไม่ใช่คิดนะ กายคตาสติตัวเนี้ย ไม่ใช่กายคตาสติในกรรมฐานสี่สิบแต่เป็นเรื่องกายคตาสติในสติปัฏฐานนะเป็นการเห็นไตรลักษณ์ของกาย นะแล้วท่านก็บรรลุ นี่พวกเราเห็นร่างกายไปเป็นทุกข์อะไรเงี้ยนะ ใจมันก็ยังไม่บรรลุอีก ดูให้มันละเอียดเข้าไปความทุกข์มันอยู่ในร่างกาย นี่ขึ้นเวทนานุปัสสนาแล้วนะ ความทุกข์อยู่ในร่างกายความทุกข์ไม่ใช่ร่างกายร่างกายนั่งอยู่นี่แหละแต่เดิมไม่ทุกข์แล้วความทุกข์มันแทรกเข้ามาไม่ความทุกข์ไม่ใช่ร่างกาย ความทุกข์เนี่ยเป็นของอนัตตาเราสั่งไม่ได้เราไม่ได้เชิญมันนะมันมาได้เองเนี่ยดูไปเรื่อยๆนะ โอ้ในสุดจิตเป็นกลางกับความทุกข์นะ แล้วเราเห็น บางทีพอร่างกายเป็นทุกข์ใจเราก็ทุกข์ด้วยเนี่ยเราทำเวทนานุปัสสนา ดูเข้ามาที่จิตตัวเองได้ละนะเราเห็นจิตใจเราเนี่ยอย่างพอร่างกายเรามีความทุกข์เกิดขึ้นใจเราก็พลอยทุกข์ด้วยพอร่างกายมีความสุขใจเราก็พลอยมีความสุขด้วยเราก็เห็นนะเอ๊ะใจเรานี่เดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์นะห้ามไม่ได้สั่งไม่ได้สั่งว่าจงมีแต่ความสุขก็ไม่ได้อย่าทุกข์ก็ไม่ได้นี่เราเห็นไตรลักษณ์ของเวทนาทางใจนะ นี่ถ้าไปเราภาวนาเรื่อยๆนะเราจะเห็นอีก เวลาความสุขทางใจเกิดขึ้นนะราคะแทรก นะเราจะชอบอกชอบใจนะเวลาความทุกข์ทางใจเกิดขึ้นโทสะแทรกนะเวลาไม่สุขไม่ทุกข์นะเกิดขึ้นบางทีโมหะแทรก ที่จริงแล้วเวลาที่ราคะแทรกเนี่ยจะแทรกได้ก็ต้องมีโมหะเกิดร่วมด้วยเสมอนะ เวลาจิตจะมีโทสะก็ต้องมีโมหะเกิดร่วมด้วยเสมอ เพราะฉะนั้นอกุศลจิตทุกดวงทุกตัวนะ มีโมหะประกอบด้วยเสมอเหมือนอย่างกุศลทุกทุกดวงนะ ต้องมีสติประกอบด้วยเสมอ นี่พอเราหัดอย่างเราดูกายแล้วเราก็เห็นเวทนา ทางกายขยับขึ้นมาเห็นเวทนาทางใจสุขทุกข์ ไม่สุขไม่ทุกข์ในใจแล้วเราเห็นกิเลส ตรงที่เราเห็นกิเลสเกิดดับเกิดดับอยู่ เราขึ้นมาที่จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานแล้วนะ นะต่อไปเราก็จะเห็นเห็นการทำงานของมันนะเอ๊ะกิเลสมันเกิดได้ก็เพราะมันมีเหตุ กุศลเกิดได้ก็เพราะมันมีเหตุนะสิ่งทั้งหลายมันมาจากเหตุ มาพอเหตุมีเหตุมันก็เกิดหมดเหตุมันก็ดับบังคับไม่ได้ ในสุดจิตมันก็เข้าใจธรรมะที่ประณีตลึกซึ้งมากขึ้นรู้เหตุรู้ผลนะอันนั้นมันขึ้นธรรมานุปัสสนานะ ธรรมานุปัสสนาที่สูงที่สุดก็คือการเห็นอริยสัจหรือการเห็นปฏิจจสมุปบาท ทุกวันนี้คนก็ชอบพูดถึงปฏิจจสมุปบาทนะท่องตำรามาพูดนะแต่หาความสะใจไม่ได้เลย หลวงพ่อตอน เป็นนักศึกษานะเคยไปบวชวัดชลประทาน หลวงพ่อปัญญาเป็นอุปัชฌาย์ ท่านบอกท่านไม่ค่อยว่างนะนิมนต์เยอะเหลือเกินท่านให้หนังสือท่านพุทธทาสมาเล่มหนึ่งแล้วนั่งอ่าน มีเรื่องปฏิจจสมุปบาท อ่านแล้วก็ไม่รู้เรื่อง เจ้าถามพระในวัดพระในวัดก็ไม่รู้เรื่องนะไปถามพระโตๆถามว่าปฏิจจสมุปบาทคืออะไร อ๋อในธรรมะที่มีเหตุก็มีเหตุให้เกิดอะไรนะเกิดตามเหตุปัจจัยอะไรแล้วเดินหนีเลยกลัวถามมากกว่านั้นนะ เรารู้แล้วไม่รู้นี่หว่านะ รู้แล้วว่าไม่รู้เราก็ไม่ไปรุกเขานะ ไม่รุกเขาฉีกหน้ากัน หลวงพ่อพอสึกมานะไปหาตำราอ่าน ปฏิจจสมุปบาทเนี่ยอ่านอวิชชา นะมีแปดองค์ประกอบนะสังขาร อวิชชาปัจจยาสังขาราสังขารมีสามอย่างปุญญาภิสังขารอปุญญาภิสังขารเนญชาภิสังขารแต่มันลิงก์กับอวิชชายังไงไม่รู้ สังขารเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณนะมันเกิดยังไงไม่รู้เห็นไหมมันจำได้ทีละตัวทีละตัวแต่มันไม่เห็นนะว่ามันสัมพันธ์กันยังไง อย่างนี้ไม่เรียกว่ารู้ปฏิจจสมุปบาทนะอย่างนี้เรียกว่าจำปฏิจจสมุปบาทนะ ค่อยๆภาวนาเรื่อยๆไปนะ รู้สึกกายรู้สึกใจเรื่อยๆวันหนึ่งเราจะเห็นปฏิจจสมุปบาท